สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ ตอนนี้พระท่านกำลังเดินมาแล้วนะครับ
เอาน้องไม้จับไข่ลูก
อาร์ตโน สามทัพพี สามทัพพี เต็มๆ นะ ไป โอ้โห โอ้โห ไปยัง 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 นั่งลง นั่งลง นั่งรอข้างหน้า นั่งรอข้างหน้า ฮะ นั่ง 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 นั่งเลย
คุณน่ะได้
ฮะ
เออ
เอา ไป ไปหมด
เดี๋ยวรอยายก่อน ยายเร็วๆ นะยายเอ้ย
ไปไม่ทันเลยวันนี้
แกไม่มีลูกมีผัวช้าหน่อย
เออ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
ส
ลุกขึ้นไปอาบน้ำดิ ไป
อาบน้ำไปโรงเรียน
อาบน้ำแล้วไป
เจมา
อาบให้เร็ว
อาบน้ำอุ่นเลย
สำหรับบรรยากาศเช้านี้พี่น้อง ท้องฟ้าสว่างโล่งพายุไม่มีแล้วพายุฝนฟ้าไม่มีมาแล้วนะฮะ ก็ ท้องฟ้าเปิดโล่งสว่างนะครับ ก็เท่ากับว่าเปิดโอกาสให้แม่โพสพได้ออกรวง ในปริมาณเยอะขึ้นนะพี่น้องแม่โพสพเริ่มออกรวงสวยงามมากนะครับ ท้อง ทุ่งนาเขียวขจีในเช้าวันนี้นะครับหลังจากใส่บาตรพาพี่น้องมาชมท้องทุ่งท้องฟ้าซึ่งเป็น ธรรมชาติอันสวยงามที่บ้านแอดมินนะครับเต่าทอง ชาแนลนะครับสำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนลก็ขอจบคลิป ใส่บาตรแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ